เอาคนอัปรีส่งเสริมให้เป็นใหญ่ เอาคนจันไรมาประจบเฮาหอนกินที่รุกป่าบีบน้ำตาเล่นละครแล้วใช้เนติบริกร ตบตาประชาชน
ความเลวร้ายของสังคมไทย มันเลวร้ายเพราะคนที่รู้กฎหมาย เรียนกฎหมายที่ใช้ตัวเรียกตัวเองว่านิติบริกร ใช้ข้อบกพร่องหรือช่องว่างของกฎหมายเอื้อผลประโยชน์ ให้กับกลุ่มตัวเอง แล้วบาปมันจะตกอยู่ที่ใคร
ประชาชน
เอาคนจันไรส่งเสริมให้เป็นใหญ่ถ้ามันทำผิดก็ได้ใจมันเลยประจบสอพอสร้างฐานอำนาจเพื่อพวกมันได้อยู่ต่อประชาชนถึงบางอ้อ เขาเลยวิกฤตศรัทธา
ในเมื่อกฎหมายกลายเป็นกฎหมากลายเป็นกฎหมู่ที่พวกมึงเอามาทำเพื่อเอื้อประโยชน์ตัวเอง ชะตากรรมของประชาชนชะตากรรมของสังคม ต้องเดือดร้อนต้องมานั่งน้ำตาคอคนเก็บเห็ดถูกกักขังคนตัดป่าลุกป่าสร้างรีสอร์ทโรงแรมกลายเป็นเทพเจ้านี่หรือคือสังคมไทย เย็ดแมง
นี่คือถิ่นกาขาว ทำขาวให้เป็นดำ นี่คือถิ่น
กาขา
กาขาว
ว
ทำดำให้เป็นขาว
ทำดำให้เป็นขาว
จำขาวเป็นดำ
ประชาชนรู้เรื่องราว เขาเลยวิกฤตศรัทธา
ให้โลกรู้ให้มึงรู้ว่าสังคมทุกวันนี้มันมีสื่อมันมีโซเชียลในมือทุกคนประชาชนเขาไม่ได้โง่ มึงอย่าดักดานอยู่ในระบบเก่าๆอย่าเอาวิสัยทัศน์ของตัวเองคิดว่าอำนาจอยู่ในมือเขียนร่างแล้วก็แถไป ทุกวันนี้สังคมไม่ได้โง่แล้ว ไอ้กาดำ
เอาคนอัปรีส่งเสริมให้เป็นใหญ่ เอาคนจันไรมาประจบเฮาหอนกินที่รูปป่าบีบน้ำตาเล่นละครแล้วใช้เนติบริกร ตบตาประชาชน